นี่เลยนะครับ
หมายเลขหกเก้า
หมายเลขหกเก้าประสบการณ์ยังไงครับพี่
ประสบการณ์ก็คือวันแรกที่เอาเข้าบ้าน
นี่นะครับ
หมาหมาไทยนี่แหละ
นี่
ไอ้มอม มองเข้าไปข้างบ้านแล้วมันก็คางหงิงหงิงหงิง
อืม
มันเหมือนมันเห็นนะแต่ผมก็
เหมือนไม่เห็นแล้วเห็นอะไรสักอย่างนี้นะ
อ่า เห็นอะไรสักอย่าง
ครับ
ผมก็มานั่งคิดเอ้ถ้ามันมันเจอคนมันต้องเห่าเจองูมันต้องเห่าเจอผีมันต้องหอน
อ่า ครับ นี่เลยนะ
อ่า
ครับสวัสดีครับผมสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี นะครับในช่อง Sornor Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพบผู้ใหญ่อีกท่านนะครับในสายหลวงพ่อเพี้ยนนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับซึ่งเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลายรุ่นนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์ตรงจากเขานะครับเดี๋ยวมาฟังจาก พี่ท่านนี้นะครับว่า เป็น วัตถุมงคลรุ่นไหนบ้างนะครับนะท่านนี้นะครับก็ชื่อพี่สุชาติเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สุชาติแสงทองครับสวัสดีครับ
ก็นี่นะครับพี่สุชาติเป็นคนในพื้นที่ลพบุรีนะครับก็วันนี้ก็จะมาให้พี่สุชาติเล่า ที่มาที่ไปวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็ประสบการณ์ ให้ลูกศิษย์ใหม่ๆได้รู้จักหน่อยครับ
เอ่อเรื่อง ที่มาที่ไปที่ผมเข้ามานับถือหลวงพ่อนะ
ครับ
ผมกลับมาบ้านบ้านเกิดผมอยู่สักกระเบื้อง
อ๋ออยู่นี่เองนะ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
อืมเลยวัดเนาะ
แล้ว อ่าเลยวัดไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปบ้านสักกระเบื้อง
ครับ ครับ อ่าฮะ
ก็กลับมาสักกระเบื้องน้าก็มาถามอยากถูกหวยไหม
อืม
ผมบอกอยากถูก
อ๋อ
น้าก็บอกไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อเพี้ยนสิ
อ๋อ
อ่าแล้วผมก็มาอาบ
ตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาคือ
ครับ
ผมนานๆได้กลับเมืองไทยทีผมงานทำงานเดินเรือ
อ๋อ
เดินเรือทะเลเดินเรือสมุทรที่จะต้องวิ่งไปประเทศนู้นประเทศนี้
อืม อ๋อครับ
นานๆจะได้กลับมา
จะเข้าฝั่งเนาะ
อ่าพอได้กลับมาเมืองไทยแล้วมีโอกาสได้กลับมาบ้านสักกระเบื้อง
ครับ อืม
น้าก็มาบอกให้ไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อเพี้ยน
อืม
แล้วผมก็มาอาบผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
กลับไปผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบ
อืม
พอหวยออกถูกเลขท้ายสองตัวนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาเริ่มเข้ามาหาหลวงพ่อเพี้ยนบ่อยๆมากราบหลวงพ่อเพี้ยนบ่อย
อืม อ๋อคือจากที่ไม่รู้จักเลย
ๆใช่ไม่รู้จักเลย
พี่สาวแนะนำมา
คือคือถามว่ารู้จักไหมเคยเห็นหลวงพ่อตั้งแต่ท่านยังไม่ได้บวช
อืม เคยเห็น อ๋อตอนนั้นเป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสอยู่
อืมครับนี่นะครับ
ก็ยังไปที่บ้านผมผมจำได้
ครับ
ไปคุยกับพ่อผมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมว่าจำได้
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าท่านมาบวช แล้วกระทั่งน้ามาบอกให้ไปอาบน้ำมนต์แล้วก็มีโชคมีลาภ
อ๋อ ครับ
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามานับถือหลวงพ่อ
อ๋อ
แล้วก็
หลังจากนั้น
ผมก็เริ่มเก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อแล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่มัน
อืม
มันไม่น่าเป็นไปได้อย่างผมบูชาคือ
ที่เก็บสะสมนี่เริ่มตั้งแต่ปีไหนบ้างครับหรือว่าเกือบทุกทุกปีหรือยังไง
อืม ผม เริ่มเก็บสะสมมา
หลังจากที่อาบน้ำมนต์แล้วเริ่มศรัทธาปุ๊บก็เริ่ม
อ่าหลังจากอาบน้ำมนต์อ่าเริ่มศรัทธาปุ๊บก็เริ่มเก็บสะสมไปเรื่อยๆแต่แต่ไม่มาก
เริ่มสะสมเลย อืม อืม
รุ่นที่ผมเก็บเป็นร้อยร้อยร้อยองค์ยกกล่องเลยก็คือรุ่นอ่าพระยอดธง
ร้อยอ่าครับ
เนื้อทองทิพย์นะผมเก็บเริ่มตั้งแต่นั้นผมจะเริ่มเก็บเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยมาตลอด
อ๋อ อืมอืม อืมครับ
อย่างละกล่องยกกล่องยกกล่องไปเลยยกลังเลย
ยกลังเลยเนาะ คือหนึ่งกล่องจะมีร้อยองค์นะครับ
ร้อยองค์
ครับ แล้วก็ครับ
แล้วก็ พระกฐินพระอะไรที่แจกกฐินเนี่ยผม
อืม
ยังไม่เอาเลยเนี่ยสามกอง
อืม
ถึงห้ากองปกตินี่คือปกติคือห้ากอง
เขาเรียกกฐินประจำปีว่าง่ายเนาะ
อ่ากฐินประจำปีเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆนะห้ากองผมเก็บไว้ส่วนตัวเลย
ผมเห็นใน Facebook ของพี่นี่เก็บโอ้โหเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายันไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่คือเก็บไว้
เยอะมากครับ ใช่ครับ เพราะความศรัทธาถ้าถ้าไม่ศรัทธาผมว่าผมคงไม่เก็บขนาดนี้
มากมาย อืม หลังจากสะสมแล้วเอาไปบูชาติดกายพี่เริ่มมีความรู้สึกว่า เราเริ่มศรัทธาแล้วล่ะ แล้วมีประสบการณ์อะไรบ้างครับ กับตัวพี่เลยหรือว่าค้นครอบครัว
มันมันทำให ชีวิตหน้าที่การงานเราดีขึ้น
อ๋อครับ
ก้าวหน้าขึ้น
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ที่เห็นเห็นเลยก็เขี้ยวเสือ
อืมครับอ่าอ่านี่มีติดตัวมาด้วยครับเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูนะครับ
เขี้ยวเสือ เอามาด้วยครับ
เพราะว่า เห็นเขาเล่าลงใน Facebook เขานะครับ แล้วก็ พี่สุชาตินี่ก็เป็นคณะบริหารชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนด้วยนะครับนะด้านฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ผมเห็นเขาลงประวัติลงประสบการณ์นี่นี่ท่านจะได้เห็นนะครับว่ามันมีเรื่องจริงนะครับ นี่ นี่ครับ
เห็นไหม
นี่เนี่ยผมจับ
อ่า
นี่นะครับ เป็นเขี้ยวเสือนะครับกล่องนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ
หมายเลขหกเก้า
หมายเลขหกเก้าประสบการณ์ยังไงครับพี่
ประสบการณ์ก็คือวันแรกที่เอาเข้าบ้าน
นี่นะครับ
หมาหมาไทยนี่แหละ
นี่
ไอ้มอม มองเข้าไปข้างบ้านแล้วมันก็คางหงิงหงิงหงิง
อืม
มันเหมือนมันเห็นนะแต่ผมก็
เหมือนไม่เห็นแล้วเห็นอะไรสักอย่างนี้นะ
อ่า เห็นอะไรสักอย่าง
ครับ
ผมก็มานั่งคิดเอ้ถ้ามันมันเจอคนมันต้องเห่าเจองูมันต้องเห่าเจอผีมันต้องหอน
อ่า ครับ นี่เลยนะ
อ่า
อืม
มันเจออะไรถึงมันถึงได้คาง
ครับ
ก็นึกได้ว่าไปรับเขี้ยวเสือมา
อืม
เขี้ยวนี้แหละหมายเลขหกเก้า
เห็นได้ข่าวมีหลายเขี้ยวนะเท่าที่สุรู้
มีห้าเขี้ยวครับ
<laughs> อ๋อนี่เลยใช่ไหมนี่
ผมก็เลยขึ้นไปจุดธูป
ครับ
บอกเขี้ยวเสือนี่แหละบอกว่าอย่าแกล้งอย่ากวนกัน
อืม ครับ
สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านให้เป็นเพื่อนกัน พอผมลงมาจากห้องพระ
อ๋อ
หมาก็ออกมาจากไอ้ใต้ท้องรถ
คือไปหลบอยู่ใต้ท้องรถว่างั้นเถอะ
คือลากคอ ลากคอ จะให้มันเข้าไปข้างบ้านในตรงที่มันมองแล้วมันคางอ่ะ
อ๋อ อืม
มันดิ้นจนปอกคอหลุดแล้วมันวิ่งเข้าใต้ท้องรถเลย
อืม นี่
พอผมไปจุดธูปบอกเท่านั้นแหละ
ให้ดู นี่นะครับ นี่คือ
ไอ้มอมมันก็ออกมาจากใต้ท้องรถเลย
ที่พี่สุชาติบูชาแล้วไปไปที่บ้านนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ อย่างที่เขาพูดนะครับเพราะว่าเขาเคยเอาไปลงในเฟซนะ อันนี้ผมก็เลยมาขอทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูใน YouTube อีกทีนะ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอไปจุดธูปบอกก็หมาก็หายกลัว
อืม
นี่แหละคือประสบการณ์เห็นจะๆเลย
อ่าเขาเรียกเขี้ยวเสือสรงน้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับหลวงพ่อเพี้ยนคัตโมวัดเกินกฐินนะอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะสิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับอันนี้คือกล่องสมบูรณ์แบบเขานะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ อืมแล้วยังไงต่อครับพี่
แล้วก็มีที่ประสบการณ์ก็คือพยัญชนะเวท
มีอีกครับมีอีกมีอีก เดี๋ยวมาดูนะครับ
พยัญชนะเวทในผืนนี้ผืนนี้ชุดนี้
นี่ครับ อันนี้ผมก็เคยได้จากพี่สุชาติไปนะครับ เป็นยังไงครับประสบการณ์ยังไงครับ
อ่าคือหลานผมเนี่ยอาชื่อเล่นชื่อพอส
อืม่ ครับ
ชื่อจริงชื่อคุณพัฒน์แสงทอง
นี่ นี่นะครับ
อ่าร้องไห้ตอนตอนยังเด็กๆอยู่เลยอ่ะน่าจะ
อืม
อายุน่าจะสัก เดือนหนึ่งได้มั้ง ร้อง
อืม
ร้องไห้ไม่หยุดจนกระทั่งเที่ยงคืน ผมอุ้มจาก ห้องนอนนะเข้าห้องพระก็ไม่หยุดร้อง
อืม
ผมก็เลยเอาไปคืนลูกสาวพอไปคืนลูกสาวเสร็จปุ๊บผมกลับเข้าห้อง
ครับ
ดึงผ้ายันผืนนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อะไรนะเอายกขึ้นจบหัว
อืม
แค่ยกขึ้นจบหัวอย่างนี้แล้วก็ผมเดินเข้าไปในห้องลูกสาวแล้วเอาผ้ายันผืนนี้วางไว้บนหัวเป
วาง อ่า
วางปุ๊บหยุดปั๊บ
หยุดร้องเลย
หยุดทันทีทันใด
อืม
แล้วผมก็พอรุ่งเช้าผมก็เลยเอาเอาไอ้นี่เอาแท็บเล็ตไปถ่ายรูปไว้
อืม หลับปุ๋ยเลย
รูปอ่าหลับปุ๋ยเลยหลับทันทีเลย
นี่นะครับจะเขียนว่าผ้ายันท้าวเวสสุวรรณมีไว้บูชาติดบ้านเรือนป้องกันภูตผีปีศาจและคุณไสยทั้งของอาถรรพ์ต่างๆเป็นมหานิยมจะเกิดลาภผล เป็นมงคลอันประเสริฐดีนักแลนี่นะครับสร้างปีห้าเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะต่อครับพี่ยังไง
ก็ผมก็เลยโทรมาที่วัด
อ๋อครับ
บอกว่ายังมีอยู่ไหม
อืม
ทางวัดก็บอกมี ผมก็เลยขอบูชาเลยหนึ่งแพ็ค
หมดเลยแพ็คเลย
หนึ่งหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คก็สองร้อยผืน
เนี่ยผมก็ได้จากพี่เขาหลายผืนนะผมใส่กรอบไป
ผมก็ แบ่งมั่งแจกมั่งในกลุ่มลูกศิษย์เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนี่แหละครับ
อืมครับ นี่นะครับ เป็นเรื่องที่ พี่สุชาติเคยเอาลงใน Facebook นะครับ ทั้งหน้าเฟซส่วนตัวทั้งในชมรมในกลุ่มที่เขาดูแลอยู่และพี่สุชาติเขาก็เป็นแอดมินหลายกลุ่มด้วยนะครับเขาก็ เผยแพร่เขาสะสมเน้นสะสมเพราะเขาศรัทธาสะสมเนาะ
สะสม
สะสมหลายๆอย่างแล้วก็
ศรัทธาสะสมเลยครับ
ครับ อืม
สะสมจนหลวงพ่อ
แล้วมีรุ่นไหนที่ชอบ วันนี้มีชนะจนด้วยนี่
เอาชนะจนคือ ผมว่าของหลวงพ่อใช้ดีทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นเนาะ
เออใช้ดีทุกรุ่น
อืม อยู่ที่ความชอบใครจะชอบแบบไหนเนาะ
อ่าอยู่อยู่ที่ความชอบ
ใครจะชอบเหรียญชอบรูปหล่อรูปเหมือนปั๊ม เครื่องรางของขลังก็จะมีตะกรุดมีเสือนะครับ มีเสือโลหะเสืองาเสือเขี้ยวเสืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เสือไม้
เสือไม้เสือกระดูกปลาวาฬ
มีหมดอะกระดูกปลาวาฬนะ แล้วพี่สุชาตินะครับก็เคยเอา ของที่มาจากต่างประเทศนะมาร่วม เป็นมวลสารนะมีอะไรนะพี่
เอ่อแร่ภูเขาไฟจากฟิลิปปินส์
อ่าครับ อืม
เอ่อภูเขาไฟชื่อมายอนวันคาโน
อืม
อยู่เมืองเลกัสปี
ไอ้ที่เม็ดออกแดงๆนั่นใช่ไหม
อ่าที่อยู่อยู่ในผ้าผงยอดขุนพล
แดงๆอ๋อนี่นะครับ
ไม่เชื่อท่านไปส่องดูเห็นเม็ดดำๆอะ
คือที่ท่าน ที่ท่านเห็นในในวัตถุมงคลอ่าพระยอดขุนพลนะ
ดำเม็ดเม็ดแดงนะคือพลอยของทางวัด
อืม อ๋อเป็นเม็ดดำนะครับ
ส่วนพลอยที่ผมเอามาแจกในกลุ่มลูกศิษย์นี่ ผมไปซื้อพลอยมาจากเมืองจันทร์แล้วก็เอาเข้าห้องปลุกเสกไว้
อืม อืม อืม
ประมาณหกเดือนก็มีประสบการณ์แล้ว
อ๋อ
ปืนแตก
ครับ
ด้วยการที่ คนไม่ค่อยถูกกันแล้วมารื้อของ
อืมอืม
เจ้าของก็เลยยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
อืม
ปรากฏว่าปืนแตกแต่เสียดายว่า
อืม
ไม่ได้ถ่ายรูปปืนไว้เพราะว่า
ครับ
คุณตาของคนนั้นอะกลัวว่าจะเกิดเรื่องเลยเอาปืนไปโยนทิ้งแม่น้ำ
อืม คือตอนนี้ถ้าพี่จะเดินทางไปไหนนี่พี่สุชาติก็จะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนติดกายแน่นอน
มีติดตะกรุด
จะรุ่นไหนก็แล้วแต่คือ
อ่ามีครับตะกรุดตะกรุดได้ติดตัวอยู่ตลอด
เอาสะดวกที่เราจะแขวนนะ ตะกรุดรุ่นไหน
จำปีไม่ได้เพราะว่าผม <laughs> ไปปลดเชือกออกแล้วก็เอาร้อยเอวแล้วมันมันขาด
อืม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 
มันขาดผมก็เลยเอาเชือกล่ม
ครับ
เส้นใหญ่ๆมาร้อย
อืมต้องมีคือ
ต้องมีครับ
ยังไงต้องมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนติดกายนี่นะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนเป็นอย่างนี้นะครับคือ
ขาดไม่ได้
จะเดินทางหรือจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนแน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ทำคลิปออกมานะครับว่าลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย ว่ามีหลวงหลวงพ่อเพี้ยนติดกายรุ่นไหนบ้างครับอย่างพี่สุชาติเขาก็มีชนะจนมีอะไรเขาก็จะมีหลากหลายเขานะครับ
มีครับก็ข้างในก็จะเป็นเจ้าสัว
อืม เจ้าสัวรู้สึกจะเป็นปีสี่เก้านี่ใช่ไหม
เจ้าสัว ชนวนล้วน
นี่เนื้อชนวนนะครับ
ชนวนล้วน
อืมอืม
ข้างหลังนี่ผมเอาใส่ครบทุกอย่างเลย
มี มีเล็บด้วยมั้งเนี่ย
จีวรผ้าขาว
อืม
มีเล็บมีเกศามีอัฐิหลวงพ่อใส่ไว้ครบเลยครับตรงนี้
ไหน นี่แหละครับ ลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยนจะเป็นอย่างนี้กันเกือบทุกคนนะครับก็ พี่สุชาติจะแนะนำลูกศิษย์ใหม่ๆให้มาศึกษาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนในท่องในในช่องทางใดบ้างครับ
ในกลุ่มต่างๆในกลุ่มของลูกศิษย์แล้วก็
ในกลุ่มเนาะ อืม
YouTube
YouTube ก็มีเนาะ
คือถ้าถ้าอยากรู้ลึกรู้จริง
ครับ
ใน YouTube ของคุณสอนอนะครับ
ครับอืมตามกลุ่มก็จะมีกลุ่มวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนสายลูกศิษย์เนาะมีชมรมนะครับ
ครับ มีชมรม
ครับเพราะพี่
กลุ่มศิษย์
สุชาตินี่ก็เป็นคณะบริหารชมรมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นที่ปรึกษาของน้องๆนะครับเพราะว่ามีอะไรก็จะมาถามเขา ก็ ขอขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลยครับที่มาเล่าประสบการณ์นี่ครับอย่างน้อยนะครับที่ทุกท่านได้เห็นใน
ครับผม
Facebook หรือตามสื่อต่างๆว่าเออประสบการณ์ผ้ายัน ท้าวเวสสุวรรณหรือเขี้ยวที่มันมีอะไรนี่นะครับคนนี้นะครับคนที่มีประสบการณ์ตรงจากเขาเนี่ยเขามาเล่าว่ามันที่มาที่ไป มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องแต่งเติมขึ้นมานะมันเป็นเรื่องจริงที่ ลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนได้เจอกับตัวเองนะบางท่านอาจจะ ยังศึกษาไม่ ลึกซึ้งลองศึกษาดูนะครับก็จะมีหลายๆท่านนะครับ ก็หลายๆคลิปสามารถเข้าไปติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับจะมีเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าที่มาที่ไปวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมีประสบการณ์พุทธคุณเรื่องไหนแล้วก็ลูกศิษย์แต่ละท่านเนี่ย เริ่มมาศึกษาเริ่มมาศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยนอย่างไรนะครับติดตามได้นะครับก็ขอขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนี้กดเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ